สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นจำปีมีโชคโภคทรัพย์นั่นเองนะครับผม เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ทางวัดจุฬามณีนะครับจะสร้างนะครับผม สำหรับเนื้อที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น เนื้อมหาชนวนนะครับกระไหลทองนะครับลงยาสามสีนะครับผมฉากหลังจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม อันนี้เป็นกล่องเดิมซีลเดิมจากวัดนะครับ นี่นะครับซีลด้านบนนะครับซีลด้านบน จะเป็นซีลแถบเล็กนะครับผมมีบากตรงข้างนะครับเหมือนกับทุกกล่องนะครับผมส่วนด้านล่างจะเป็นซีลหนาแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีแถบแดงๆตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้ากล่องนะครับด้านหลังกล่องนะครับก็จะมีโลโก้วัดนะครับที่ซีลถุงด้วยนะครับผมแล้วก็ กล่องจะเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแกะดูด้านในกันนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับผมจะสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่ากับ ฉากหลังสีแดงนะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับก็ ลงไปแล้วนะครับ อ่าด้านในนะครับด้านในกล่องกำมะหยี่นะครับก็จะเป็นสีชมพูเข้มๆนะครับแบบนี้นะครับเป็นฟองน้ำนะครับเป็นกำมะหยี่ที่เป็นฟองน้ำสีชมพูเข้มๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามของเหรียญกันนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ซีลแตกอีกแล้วนะครับผมก็เอาเหรียญออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชมกันถึงความสวยงามนะครับผม โอ้สีน้ำเงินก็ไม่ธรรมดานะครับสวยมากๆนะครับผม นี่นะครับแต่เราจะมาดู โอ้หูเหรียญนะครับหูตันแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับองค์ปู่นะครับผม ลงยานะครับผมชัดเจนเลยเป็นกระไหลทองนะครับทั้งเหรียญนะครับผม แล้วก็คุ้ยพื้นหลังเหรียญนะครับคุ้ยพื้นจะเป็นลักษณะการคุ้ยมือนะครับคุ้ยมือที่ไม่ได้เป็นเครื่องจักรปั๊มขึ้นมานะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นคุ้ยพื้นด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับ คุ้ยพื้นหมดเลยนะครับผมแล้วก็ ลงยาสีน้ำเงินนะครับเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็องค์ปู่นะครับเป็นลงยาสามสีนะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีลงยาสีทองนะครับสีทองด้านบนนะครับแล้วก็มีสีเขียวนะครับสีแดงนะครับ สีแดงก็จะออกสีชมพูด้วยนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆสีน้ำเงินเข้มๆเลยนะครับผมท้าวเวสสุวรรณโณวัดจุฬามณีนะครับผมนี่นะครับ ก็สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่สร้างมาตั้งแต่ปีหกสามนะครับผมแล้วก็มาเปิดให้บูชาในปีหกห้านะครับผม เป็นเหรียญที่หลวงพ่ออิฐนะครับสร้างถวายนะครับเพื่อสร้างศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับผม ให้วัดเทพประสิทธิ์คณาวาสนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมก็จะมีอักขระยันต์ตรงนี้นะครับ เรียกว่า หัวใจปัทมังนะครับผม ก็เป็นพุทธคุณในด้านอยู่ยงนะครับ วิเศษนะครับผม อยู่ยงคงกระพันนะครับผม แล้วก็ ถ้าภาวนาถอดให้เป็นอักขระนะครับ ก็จะเป็น สิบหก อักขระด้วยกันนะครับ ทุสะ นิมะนะครับผม แล้วก็สลับเวียนไปเรื่อยๆนะครับ สี่คำนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดนะครับ สิบหก อักขระด้วยกันนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญตรงนี้เลยนะครับผม ที่หูเหรียญนะครับ หูเหรียญก็จะมีการเลเซอร์นะครับ หมายเลขเหรียญไว้นะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเลข ปลายๆหน่อยท้ายๆนะครับผม สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับ อ่า เลขสวยอยู่นะครับผม นี่นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ ลาภผลพูนทวีนะครับ มีโชคโภคทรัพย์ เป็นชื่อรุ่นที่เป็นมงคลนะครับ เป็นมงคลอย่างมากนะครับ มีโชคนะครับ ใครๆก็ชอบนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อักขระยันต์นะครับ ดวงตราท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผม อินรักษาพรหมรักษานะครับ ท้าวกุเวรรักษานะครับ แล้วก็ยันเดาะท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ ยันณเทวดาอยู่ด้านบนนะครับ ตามตำราของหลวงพ่ออิฐนะครับ สังเกตสีนะครับผม สีจะเป็นสีทองนะครับ เป็นองค์กระไหลทองนะครับ ตรงนี้เป็น อ่า ยันเดาะนะครับผม นี่นะครับ ก็ในด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับ พุทธคุณนะครับผม ตรงนี้เป็นยันเพชรกลับนะครับผม กับร้ายกลายเป็นดีนั่นเองนะครับผม เปลี่ยนทุกอย่างนะครับผม แล้วก็ตรงกลางนะครับ มหายันโสรสมงคลนะครับ ล้อมรอบด้วยแถวในนะครับผม สี่แถว ยันบารมี สามสิบทัศนะครับ ล้อมรอบด้วย อักขระยันเทพศาสตราวุธทั้งสี่นะครับผม ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ต่อโคดเหลงนะครับผม สำหรับเนื้อนี้จะต่อโคดเหลงไว้บริเวณด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ต่อโคดเหลงไว้ตำแหน่งตรงนี้นะครับผม จำให้แม่นดูให้ชัดนะครับผม สำหรับเหรียญ จำปีมีโชคนะครับผม มหาชนวนกระไหลทองนะครับผม ลงยาสามสี ฉากหลังสีน้ำเงินนะครับ ตอกไว้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ อักขระทุกตัวนะครับ ชัดเจนนะครับ วัดเทพประสิทธิ์คณาวาสนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่าที่ระลึกสร้างศาลาเฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะครับ จังหวัดสมุทรสงคราม สองห้าหกสาม นะครับผม อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่าเหรียญสร้างปี หกสาม นะครับผม แล้วมาออกปี หกห้า นั่นเองนะครับ สังเกตขอบเหรียญนะครับ ตัดขอบนะครับ ตัดขอบนี่เลยนะครับ โอ้ สำหรับเหรียญนี้ก็จะ มีนิดนึงนะครับ ขอบก็จะมีรอยนะครับ มีรอยตรงนี้นะครับ ในคลิปอื่นๆจะไม่มีนะครับผม แต่ว่าเหรียญนี้นะครับ มีรอยน่าจะเกิดจากการปั๊มนะครับ นี่นะครับ มีรอย ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับผม มีโอกาสเกิดขึ้นได้จากการปั๊ม เนื่องจากการปั๊มเป็นจำนวนมากนะครับ เหรียญจะสร้างหลายหมื่นเหรียญนะครับ ปั๊มขึ้นมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตรงขอบนะครับ ก็จะมีเบอร์นิดๆนะครับผม ไม่ได้มีการตกแต่งขอบนะครับสำหรับเหรียญรุ่นจำปีมีโชคนะครับ ในทุกๆเนื้อที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ไม่มีการตกแต่งขอบนะครับ ก็คือเป็นตามธรรมชาตินะครับ การตัดขอบเหรียญนะครับ ตัดแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีการปั๊มตัดขอบก่อนถึงจะนำไปชุบนะครับ ถึงจะนำไปชุบเป็นทำกระไหลทองนะครับ เพราะฉะนั้นด้านข้างที่เราเห็นรอยตัดก็จะเป็นสีทองไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นสีทองทั้งเหรียญนะครับ นี่นะครับ ตัดขอบก็จะเป็นตัดลักษณะแบบนี้นะครับ เบอร์ก็จะมาอยู่ด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหน้าจะไม่มีเบอร์ยื่นออกมา เพราะว่าตัดจากทางด้านหน้านะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ทางด้านหน้าขอบจะเบก เล็กบางเรียวนะครับ เรียวเหมือนกันนะครับผม แต่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังขอบจะหนานะครับผม ด้านหลังขอบจะหนา แต่ว่าจะมีความเท่ากันนะครับผม จะมีความเท่ากันทั้งด้านด้านซ้ายด้านขวาด้านล่างด้านบนนะครับผมนี่นะครับ สีก็จะออกทองทองแบบนี้นะครับ สีทองทอง เหรียญจริงจะสีทองนะครับ สีทองมากกว่าในคลิปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ สีทองประมาณนี้นะครับ สีทองนะครับ เพราะว่าเวลาลงคลิปนะครับ ถ่ายคลิปสีทองจะ อ่า drop นิดนึงนะครับ แต่ลงยาสีน้ำเงินนะครับ ถือว่าลงยาได้สวยมากๆนะครับ องค์ปู่ก็สวยนะครับ นี่เลยนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับผม ทั้งอักขระยันต์นะครับ หัวใจปัทมังนะครับผม แล้วก็อักขระยันต์นะครับ ดวงตราท้าวเวสสุวรรณโณ หรือว่ายันพุทธซ้อนนะครับผม แล้วก็ มหายันโสรสมงคลนะครับ อีกต่างๆมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญจำปีมีโชคโภคทรัพย์ เหรียญนี้นะครับผมก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามากๆนะครับผม แล้วก็พุทธาภิเษกนะครับ สองปีกว่านะครับผมไม่ธรรมดานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอานะครับเหรียญสวยๆนะครับลงยาสีน้ำเงินมาให้ทุกท่านได้ชมความสวยงามกันแล้วนะครับผมก็ท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ ก็ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับผมเหรียญราคายังไม่แรงนะครับ ตอนออกใหม่นะครับผมแต่ในอนาคตก็อ่าราคาก็ขึ้นอยู่กับกลไกทางการตลาดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ อาจจะราคาสูงขึ้น ก็เป็นไปได้นะครับ หรืออาจจะราคา ไม่สูงก็เป็นไปได้นะครับผมทั้งหมดทั้งมวลก็ แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่กลไกทางการตลาดนะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมก็ด้วยความศรัทธานะครับผม ของดีนะครับพุทธคุณดีเรามีไว้บูชาเพราะฉะนั้นนะครับก็เช่าหาบูชาตามกำลังนะครับผมชอบก็เช่าหาบูชากันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมท่านใดที่ชมเนื้ออื่นๆนะครับก็หาชมกันในคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับผมที่ผมทำไว้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ